พี่ฟ้า จ่ายค่าสมัคร เก้าสองมีใบเหลืองมั้ง ครับเป็นลูกข้างเตะครับจากปากประตูลมยักษ์บ้านบึงดีดจังหวะนี้ได้ตะกอกสามอีกครั้งจะได้ไปไหมเนี่ย
โอ้ ย
ยังไงยังไม่ได้ครับโอ้โหมา โอ้โหสกัดเอาไว้ได้ครับจังหวะนี้ อ่าบอลทุ่มอีกครั้งทางด้านขวาของลมยักษ์บ้านบึงทุ่มยัดขึ้นมามงสวนขึ้นมาใหม่แถวสองไหลขึ้นมาอยู่ที่แดนกลางซัดด้วยขวาโอ้โหออกหลังไปครับ ผู้รักษาประตูครับทางด้านของ ซี โอ ทู ยูไนเต็ดครับ เปิดยาวขึ้นมาโอ้โหแม่ เกี่ยวไม่ติดเหมือนกันผู้เล่นหมายเลขเก้าแล้วบอลออกหลังไป อ่าเอามาที่ทางด้านซ้ายแล้วแทงขนำเส้นขึ้นมา บัง คืนโดนทางด้านของซีโอทูออกไปครับทุ่มเร็วทีเดียว ตัดออกด้านข้างไว้ก่อนครับยังได้ทุ่มกีแดงขึ้นไปครั้งหนึ่ง ทางด้านของลมยักษ์บ้านบึง ทุ่มคืนมาที่แดนกลางดีดจังหวะนี้คืนมงของกอ ปล่อยออกข้าง คืนก็สั้นๆพลิกมาเนี่ยเคลียร์ออกไปก่อนมาจังหวะนี้ ไปทำฟาวครับทางด้านของลมยักษ์บ้านบึง เป็นทางด้านของกัปตันทีมครับอยู่ที่บอลครับจะได้เปิดขึ้นมา วางแล้วจังหวะว่าโดนปลายขาต้องเคลียร์ออกยกยาวแล้วจังหวะนี้ขึ้นมา บอลอยู่ที่ทางด้านซ้าย คืนคืนคืนย้อนแล้วถ่ายมาที่ทางด้านขวา คืนดีดแล้วจังหวะนี้เข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้ซัดอีกครั้งหนึ่ง โอ้
สวยสวย
เคลียร์ไม่ออกครับจังหวะยิงรู้สึกจะแป๊กด้วยครับ
เป็นหน่อยไหม
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาติดครับยังอยู่ที่จังหวะนี้บางบอลขึ้นมาดีดออกมา เลือกซัดก็คือไปยัดเข้าหน้าต่างครับ <laughs>
เอา
เปิดยาวขึ้นไปทีเดียวมุมสวนขึ้นมา มันอยู่ที่ทางด้านหมายเลขเจ็ดครับตามบอลกันอยู่ครับจังหวะนี้ พาบอลขึ้นมาต่ออุซน ดึง ดึงโอ้ว่าไปเขาด้านหลังฟาวไปครับ
<laughs> อ้าว
เอาละครับฟรีคิกครับสิบห้าหลาครับของ ซี โอ ทู United สายปั่นมาฉลับครับ ซี โอ ทู ซี โอ ทู เข้ามาแล้วซัดตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
สวย
ดึงจังหวะนี้
เปลี่ยนหน่อยไหม
บอลหลุดออกจากเท้าไปก็เป็นทางด้านของลมยักษ์บ้านเบิงนี่พาบอลไปแล้วก็ซัดด้วยขวาครับ
เปลี่ยนไหม
โอ้สองประตูต่อศูนย์ครับ ซ้ายให้มาตอนนี้ปล่อยแล้วก็ออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มครับ
เฮียเฮียเบิ้ลหน้าเลยเบิ้ลหน้าได้เปล่า
มงต่อครับมงออกข้างเลยครับ ทุ่มมาจังหวะนี้เปิดมา ดึงพลิกขึ้นมาว้าวไปโดนสกิดจังหวะนี้ เอาฟรีคิกครับ ยกบอลแล้วสุดว่าไม่ลงครับบอลลอยออกหลังไป เปิดจังหวะนี้ยังเก็บบอลได้ครับ ออกมาที่ด้านขวา ซัดจังหวะนี้มาเข้ามือผู้รักษาประตูแล้วออกเร็วเลยทีเดียวพักย้อนขึ้นมา
อุ้ย
แต่ออกข้างไปก่อน ทุ่มจังหวะนี้ครับทุ่มขึ้นมาอยู่ที่กัปตันทีม
อ้าว <laughs>
เปิดมาโดนการโดนเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ มาเข้าซ้ายลึกไปครับ พาบอลขึ้นมาครับลมยักษ์บ้านเบนี่จิ้มออกไปก่อนครับ ทุ่มยาวขึ้นมาแบงค์ แฮนด์บอลครับ เปิดแล้วเท้าออกเก็บได้ครับ ซี โอ ทู บอลมันพันขาอยู่เคลียร์มาไม่ออกครับ ออกลูกโทษมา เข้าซ้ายลึกลึกมาจิ้มโอ้โห ไม่ได้โอ้โห มันมีอยู่แค่นั้นจริงๆครับ ครับไปเปิดขึ้นไปอีกครั้งนึงครับผู้รักษาประตู ยักษ์บ้านบึงให้มาที่ด้านซ้ายยาวไปครับจังหวะนี้ไม่ออกด้วยเปิดขึ้นมาใหม่มีเวลามีเวลาแล้วโอ้โห โอกาส โอ้หมู หมูหกไปหลายตัว มาที่ด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เปิดแล้วก็ออกข้างไปครับ ทุ่ม ยาวขึ้นมา พาบอลมาครับสั้นๆครับลำยะอ้าวเดี่ยวบอล ตามมาเก็บบอลได้ มาด้านขวา เปิดมาเส้นมาครับจังหวะนี้ เป็นทางของ ซี โอ ทู อยู่ที่ด้านขวา บางแล้วยิงมันยังไม่ได้ครับ
เรียกได้บอลเรียกได้บอลเรียกได้บอล
เปิดยาวเลยทีเดียวผู้สาตูชกออกมา ไปตัดกันเองครับเป็นบอลทุ่มครับของลำยักษ์บ้านบึง ผมแล้วเก็บบอลได้เปลี่ยนออกมาแล้วเอี้ยวชนด้วยขวาคู่มาไปกองไม่ได้ครับ
ทำไมเปลี่ยนไม่ได้
เดี๋ยวก็ต่อครับด้านขวา
เอ้า
ซี โอ ทู หักยกโอ้โหเคลียร์ออกข้างไปครับ
อ๋อ
เฮียเฮียเฮียเรียกบอลเฮียเรียกบอล
ส่งสวนขึ้นมาแล้วก็แปรจังหวะเดียวเลยทีเดียวนี่ ไปเข้ามือผู้รักษาประตูเปิดเลยทีเดียวพาบอลขึ้นมาพาบอลขึ้นมาซัดด้วยขวาโอ้โห
อุ้ ยชีเบลสวยสวย
มาที่ด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ด้านขวาโหลงเลยเอาเปิดมาพาบอลขึ้นมาเลือกแล้วยิง มาแล้วหนึ่งประตูต่อสองครับ
เอา
ครบหนึ่งนาทีครับโอ้ โห เวลามาน้อยไปครับสำหรับ ซี โอ ทู ครับ เฮ้ยว้า ลอยออกด้านหลังไปครับ ประตูจะได้เปิดบอลขึ้นไปครับ วางยาวขึ้นมา บอลออกข้างไปครับยังได้ทุ่มครับเป็นทางกระบี่ เก็บบอลให้มาครับจังหวะนี้พาบอลขึ้นมาพาบอลขึ้นมาโอ้ เจ็บครับ นะครับติดตามกันต่อครับ ต่อขึ้นมาครับจังหวะนี้
ใจเย็นใจเย็น
ฟาวครับสำหรับทางด้านของซี
ใจเย็นใจเย็น
โอ ทู ยูไนเต็ดครับ
แบงค์ดูแบงค์ดูนะ
มาออกหลังไปครับ เล่นเร็วเลยทีเดียว บอลขึ้นมาไหลแล้วป้ายลูกนี้ขึ้นมา ยิงมาติดบล็อกแล้วจะสวนแล้วครับจังหวะนี้ตอกลูกส้นขึ้นมาหลุดเดียวแล้วจิ้มจังหวะนี้ โอ้ เอาไม่อยู่ครับแล้วก็เป่าจบการแข่ง